ทานเพียงแค่1กล่องเท่านั้นจากที่เดินไม่ได้ ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้ว เดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
แข็งแรงเดินได้
นี่นะคะเรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็ 929มันก็ไปแล้ว
อ่ะฮะค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่แผงแรกนะคะอันเนี้ยค่ะใช่ค่ะ
แผงแรกนะคะ ค่ะ ก็คือ1กล่องของตัวผลิตภัณฑ์ K.O มี 30 เม็ดนะคะ1แผงเนี่ยจะมี 10 เม็ดประมาณ 10 เม็ดเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
เป็นมา 5 ปีนะคะ 10 เม็ดดีขึ้นเลยชัดเจนใช่ทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสบ้างเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ไปยังไม่ถึงสองกล่องเลย
ค่ะ ยังไม่ถึง2กล่องอ่ะเดี๋ยว อ่ะก่อนนะคะคุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องนอนอยู่กับที่
ครับ
ก็แผงหนึ่งอะแหละก
จ้ะ
ว่าจะดีขึ้นนะแผงหนึ่ง
เพียงวันละ1เม็ดก่อนนอน1 แผงมีกี่เม็ดคะ
ห้า 10 เม็ด
10 เม็ด10 เม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้นก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลยลืม้เลยว่าเราเคยเป็นอะไร
ค่ะ โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
3 แคปซูล
3 แคปซูลเท่านั้นเองนะคะดีขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ แม่รู้เลย3 แคปซูล 3 แคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่มปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
เคโอปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
ไขมันในเลือดสูงเสี่ยงเสียชีวิตและอัมพฤกษ์อัมพาตได้หลายคนยังชะล่าใจและสงสัยว่าภาวะไขมันในเลือดสูงจะส่งผลกระทบรุนแรงต่อร่างกายจริงหรือไม่ฟังคลิปนี้ค่ะ หากมีไขมันสะสมในเลือดมากเกินไปทำให้เลือดหนืดข้นและฝังตัวในผนังหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวกเกิดภาวะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอจะทำให้ผู้ป่วยสมองขาดเลือดส่งผลต่อระบบประสาทและสมองทำงานผิดปกติและแสดงอาการต่างๆเช่นมีอาการปวดหัวมึนหัววูบเวียนหัวบ้านหมุนมือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงเป็นสัญญาณอันตรายทำให้เลือดสมองตีบแตกตันเลือดไหลเวียนไม่สะดวกเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอเกิดความเสียหายต่อเซลล์สมองนั้นๆถ้าเกิดที่สมองนะคะหลอดเลือดสมองของเราสมองจะตีบโดยลักษณะสำคัญของอาการก็คือค่อนข้างรวดเร็วกระทันหันภายในเวลาไม่กี่วินาทีหรืออาจหลังตื่นนอนโดยก่อนที่นอนเนี่ยก่อนเข้านอนเนี่ยคือร่างกายของเราจะปกติอยู่ค่ะอาการในแต่ละคนเนี่ยจะอยู่กับบริเวณของสมองนะคะที่มีเส้นเลือดสมองตีบอาการที่พบได้แก่นะคะจะมีอาการแขนขาอ่อนแรงหรือชาซีกใดซีกหนึ่งนะคะลิ้นแข็ง พูดไม่ชัดหรือสำลักปากเบี้ยว พูดไม่ได้หรือฟังไม่รู้เรื่องจะมีอาการเวียนศีรษะหรือเดินเซค่ะมองไม่เห็นข้างใดข้างหนึ่งถ้าเกิดที่หัวใจ เสี่ยงหัวใจวายนะคะ โดยลักษณะที่สำคัญเลยนะคะ อาการที่เกิดก็คือจะมีอาการปวด แน่น จุกเสียด ใจสั่น เต้นเร็ว เหนื่อยง่ายค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ภาวะไขมันในเลือด น่ากลัวอย่างที่คิดไหมคะ เป็นตัวการที่จะนำไปสู่โรคร้ายต่างๆ เลยอาจจะทำให้เราพิการหรือเสียชีวิตได้ ป้องกันดีกว่าแก้ แก้เร็วย่อมดีกว่าเสียใจภายหลังค่ะ วันนี้นะคะจันจิรานะคะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่จากยุโรปเลย จากสารสกัดธรรมชาติที่เข้มข้นถึง 9 ชนิดเลยนะคะ ที่เร่งสลายไขมันได้ไวเพียงใช้ระยะเวลาสั้นๆ ลูกค้ามากมายดีขึ้น และประทับใจจนกล้าบอกต่อค่ะ
ปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อย วูบบ่อย
ค่ะ
แล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุใช่
ค่ะ อืม ค่ะ ทรมานไหมคะช่วงที่เป็นมากี่ปีคะ
ทรมานมาก เป็นมาตั้งแต่ปี 43
นะคะ แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ KO ได้ไงคะ
พบอาจารย์ ไปทำบุญที่วัด
อาจารย์ ค่ะ ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ แล้วทำไมถึงเปิดใจเลือกทาน KO ล่ะคะ
ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่เขาเป็นเส้นเลือดตีบ
เรียกได้ว่ามีเพื่อนที่เขามีอาการเส้นเลือดตีบ
ใช
มีอาการเหมือนเรา
่
แล้วเขาสอบถามว่าเขาทานแล้วดีขึ้น
ใช่ หนักมากแกเป็นหนักมากอายุราว
อืม ค่ะ
เดียวกันรุ่นราวคราวเดียว
ค่ะ ค่ะ
ถามแกแกมาหาแห่เทียนใหญ่เข้าพรรษา
ค่ะ อืม ค่ะ
เฮ้ยแล้วไหนว่าแก เป็นโรคเส้นเลือดตีบ
อืม
ปากแกก็เบี้ยวมือแกก็เหงี่ยงงอขาแขนแกหักแล้วก็ตายไปข้างหนึ่งแกเป็นไงทำไมแกลุกได้เดินได้เขาบอกว่าเขาได้พบยาดี
ค่ะ อืม อ๋อยาตัวนั้นก็คือตัวนี้
เอามาจากไหนใช่
นะคะ
KO เอามาจากไหนอาจารย์แนะนำ
ค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ไปมีเพื่อนที่มีอาการแบบว่าแย่มากๆแล้วแต่เขาคือแบบ
แย่มากๆแม่ยังเดินได้เขาเดินไม่ได้ปากก็เบี้ยวผัวต้องป้อนข้าว
ค่ะ อ๋อเป็นหนักมากแล้ว แต่ทาน KO แล้วเขากลับมาแห่เทียนกับเราได้
ใช่ ใช่
อ๋อ เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยเปิดใจทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เขาถึงขนาดบนเลยให้แต่เขารับประทานยาจานดีเขาจะเอาเทียนใหญ่มาถวายวัดเขาทำจริงๆ
อ๋อ
ใช่
เรียกได้ว่าเขาได้สุขภาพกลับคืนมาแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลอง
ใช่
ตัดสินใจทาน KO อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
3 แคปซูล
3 แคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ค่ะ แม่รู้เลย3 แคปซูล 3แคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
ใช่แล้วนี่กินยา เคโอ ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
เราได้เห็นเพื่อนบ้านกินดีขึ้น เรามาลองเอง มันดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ใช่ ดีจริง
ดีจริงเนาะถ้ามีคะแนนให้
ดีจริง
KO สัก100 คะแนน คุณแม่ให้เท่าไหร่คะ
คุณแม่ให้100 กว่าคะแนนถ้าคะแนนเต็ม100
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ มี100ให้เกิน100เพราะเรากินจริงเห็นผลจริงเนาะ
ใช่เกิน 100 คุณภาพต้องมาก่อนแม่ต้องเอาร่างกายของแม่ไว้ก่อน
ได้ชีวิตใหม่ไหมคะ KO
รับรองแม่รับประกันว่าแม่ได้ชีวิตใหม่
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่ แม่ได้ชีวิตใหม่ใช่
นับว่าเป็นบุญไหมคะตั้งแต่มาเจอ KO เนี่ย
ใช่แม่ว่าบุญแม่ยังมีอยู่แม่ไปวัดแม่ทำบุญแม่ว่าบุญช่วย
ค่ะ บุญนำพาเนาะได้มาเจอสิ่นค้าดีๆแบบนี้
ใช บุญนำพาอาจารย์พูดครั้งก่อนไปทำงานด้วยกันไปเทปูนด้วยกันไม่เชื่อเลย ยังไม่เชื่อเลยอาจารย์ยังบอกไม่เชื่อไม่สน
ค่ะ ค่ะแล้วสินค้าดีๆแบบนี้คุณแม่กล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
กล้าแม่กล้าแชร์ประสบการณ์ต่อ
กล้า สุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะนี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่มีอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนปวดเข่านะคะทาน
ใช่
KO เพียงแค่3แคปซูลนะคะทุกคนแค่3แคปซูลเท่านั้นเองดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะก็ประทับใจมากๆเลยใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะติดต่อบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะโทรมาตอนนี้นะคะก่อนปรับราคาบุ๊กมีโปรโมชั่นให้ท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะบุ๊กกับคุณแม่ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วแล้วพบกันใหม่นะคะกับคลิปหน้าว่าบุ๊กนะคะจะไปสัมภาษณ์ลูกค้าที่จังหวัดอะไรสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ